อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ Banner Waffle ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม เกมอะไรครับ
Payday สอง
อือหือ
อ้าวเงียบสัตว์ มึงเป็นใคร
เอาเอาจำกูไม่ได้
ตาตีขึ้นเลยนะมึงอะ
<laughs> ยังกันหนวดมึงไม่เยอะ
หนวดเขาก็ไม่โกน เฮ้ยกล้วยแฟชั่น
ไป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 
ปะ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 
ตอนนี้เราก็จะมาปล้นรถกันนะฮะ โอเค
นี่ใส่หน้ากากเลย
ใส่เลยเหรอ ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลย ใส่เลยไม่ยั้งเว้ย
แรงไหมเออ
เอ้ย หน้ากากใช่ไหม
เออหน้ากาก เฮ้ย ใครยิงที่อะไร อย่าปา
กูยิงกล้องวงจรปิด
เอาจริงนะโอ้โห
โอเคแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว เออ
จะเปิดเปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน
เขารอบคอบนะครับ เขาเป็นคนรอบคอบมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยใคร
เฮ้ยเหี้ยอะไรใครเห็นใครเห็นเฮ้ยใครเห็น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 
ใครต้องไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาโทร มาโทรบอกแม่มันอ๋อ
แม่งเลย ชิบหายแล้ว ใครมันเห็นโอ้บัก
โด
คุยเอ้ย
อุ้ยบักมานี่บักขานี่บักขานี่โอ้
แม่มึงตาย แม่มึงตายแม่มึงตายบักคุยเอ้ยคุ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 ยแม่งเสียเลย โอ้โหไปกูจะเล่นได้แล้วครั้งแม่งเอ้ย เอาไงต่อดีครับ
อ่ะก็ เมื่อกี้มันเฟลนะ เราก็เลยมาเลือกด่านใหม่นะฮะ ด่านที่อะไรก็ไม่รู้
ด่านควยอะไรก็ไม่รู้ครับ
<laughs>
เนี่ยก็เล่น Left โฟร์
ไปกันเลยครับ
Dead
<laughs> Left four Dead
โอ้ย
อ่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Left four Dead นะฮะ
อ้าวเหี้ย ไฟไหม้
อุ้ย อ่ะเดี๋ยว
โอเค
มีคนนอนตายห่าอะไรอยู่
มันสี่
ใช่คนไหมนะ
เหี้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ กูไม่รู้ กูไปละโอ้ย มึงเป็นใครใส่หมวกซันตาคลอสด้วย
อยู่ เอา
โอเค ไปไหนต่อครับเนี่ย
หาอยู่ฮะ
นี่ไงนี่ไง อ๋อหัวสลิงเว้ย หัวสลิงขึ้นมาเร็ว
ถ้าเงียบไปก็ขออภัยนะ เมื่อกี้มีธุระครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้ลงไปเอาอะไรครับ เอ้า ไปช่วยคนอีกแล้วเหรอไอ้นั่นมันตายห่าแล้ว
แล้วมึงพากูขึ้นมาทำไมไอ้ดอก เฮ้ยนี่ไงสลิงว้าว
เอาก็ตอนนั้นมันมี คุณไปช่วยมันดิ
กำลังลงสลิงตูดไปตูดมาอยู่
อ่ะคุณไปช่วยมันนะ ไอ้ซานตาคลอสอะ
โอเคครับ ซานตาคลอส มึงหาเรื่องให้พวกกูลำบากจริงๆเลย
ไอ้เหี้ยตำรวจมาแล้วว่ะ
โอเค
โอ้โห
ขึ้นมาเร็วๆ
มึงมาอย่างนี้มึง แม่งมาเป็นกองทัพเลยคุย
<laughs> ตายตาย ไปเลยซานตาคลอสขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน ไปบึดจำบึดบึดจำบึด
อุ้ย
แข่งเรือ อุ้ย ตัวที่อะไรยิงกูฮะ ขึ้นไปแล้วฮะ เดี๋ยวผมไปช่วย มาเร็ว KjokerK
จ๋า มึงอยู่ไหน
กูอยู่หลังมึง เอ้ยเดี๋ยวตำรวจ เอาทหารหรือตัวเฮียอะไร
อ๋อนี่โหนสลิงโหนสลิง
โหน โหนไปไหน
ไปแล้ว
<laughs> ถ้าโหนไปโคตรเซ็กซี่ เอาเดี๋ยวสลิงอยู่ไหน ไม่ส่งกลับ เออโอเคมาแล้ว
เอาแล้วมันให้กูมาสลิงตัวนี้เพื่ออะไรวะเนี่ย
ไปแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยซานตาคลอสแม่งล้มอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยของขวัญ ของขวัญจากพี่แซนต้า ดึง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 เสียงเพลง
ซานตาคลอสแม่งล้มอีกแล้วอ่ะกูละขินซานตาคลอสจริงๆ
เฮ้ยรอกูด้วย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่อง เอ้ยไม้ไอ้สัตว์
นี่กูต้องลงไปช่วยซานตาคลอสใช่ไหมเนี่ย
เอาแล้วกูเดินไปเดินมาทำไม
เอ้าแล้วซานตาคลอสมาอยู่ชั้นบนแต่กูเสือกลงมาชั้นล่างเอาไอ้บ้า
มันอยู่นี่เดี๋ยวกูช่วยเอง
กูต้องขึ้นไปใหม่
กูช่วยแล้วเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวใครยิงกู หรือกูยิงใคร
เย็ดเด้โหนสลิงแล้วก็ยิงมาด้วย
ด่านนี้มัน
แสดงเองล้วนๆขนาด
ด่านอะไรของมันวะ
normal วะเนี่ยไม่ไม่ได้ hard เลย
เดี๋ยวมันเล่นยังไงวะด่านนี้กูไม่รู้ด้วยเนี่ย
กูไม่รู้เหมือนกัน
มึงเลือกด่านอะไรมาครับเคเค
อ่ะซานตาคลอสแม่งนั่งดื่มดื่มเหล้าเฉย
เอาเอา กูต้องฆ่าใครด้วย กูไม่มีคนฆ่า มาแล้วเว้ย ไปเด็ด ไอสัตว์อยู่นิ่งๆดิ เดี๋ยวคนดูลายตา เอาซานตาคลอสนี่ก็ตายหาเร็วจัง โอ้ย คลิปนี้มันจะ
ซานตาคลอสเป็นควยอะไรล้มแดด
จบไหมเนี่ย กูกำลังไปช่วย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงไปทำไม
เอ้ยเดี๋ยวมันช่วยไงเอาเดี๋ยวมันให้กูไปทำอะไร
กด กด F เฉยๆครับ
เอาเดี๋ยวมัน
โอ้โหย มึงมาอะไรเยอะแยะขนาดนี้
โอ้ย
ไอ้บ้า
เดี๋ยวนะ
กูยิงตั้งหลายนัด
เดี๋ยว
เสียลูกกระสุนกู
น่าจะมีคนมาช่วยเรานะฮะ
อืม เอ้า
ซานตาคลอสแม่งเมาล้ม
มันคืออะไรครับด่านนี้ กูงงมากเลยครับ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
สนใจเปลี่ยนด่านไหมครับ กูจะตายแล้วครับ <laughs> กูล้มใครก็ได้ช่วยกูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย กูมาแล้วเว้ย
ไอ้มึงยังไม่เห็นกูเลย โอ้โห ตอนนี้ หน้ามืดเลยฮะตอนนี้
มาช่วยแล้ว
ใครช่วยกูวะ
Come on
อ๋อ โอเค ขอบใจมาก ไอ้หนูลูกพ่อ
ลูกมึงวะ
กูนี่ไง พ่อมึง
อ่ะรอเถอะ เราต้องทำด่านนี้ให้ดีที่สุดครับ
ดีตรงนี้เนี่ยกูจะตายหายแล้วเนี่ย โอ้ย ก็เหนื่อยใจกับตัวกูจริงๆ
มันให้กูไปทำอะไรอยู่วะเนี่ย
กูยังงงอยู่
แล้วซานตาคลอสเอาไงกับมัน
กูไปเล่นแม่งเลย อืม กูนั่งเป็นเพื่อนซานตาคลอส
แม่
ซานตาคลอสกำลังพยายามจะโมกจู่ตัวเองนะฮะ
โคตรจะใจบุญ
เห็นไหมดูนึกดู
แต่เขาก็ไม่มีปัญญาคอสั้นเกินไป
ดูนะเขากำลังพยายามจะโมกจู่ตัวเอง
อ๋อ เดี๋ยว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 เนี่ยครับ มันมี
อ๋อ ตัวอะไรอยู่ข้างบนครับเนี่ย
จุดชี้อยู่ครับ อ้าวแล้วกูจะกลับไงครับเนี่ย
ตอนนี้กูรู้สึกว่ากูอยากเล่นดันมาเฮี้ยๆ
ตามจุดที่มันบอกไปเลยครับ
เอ้าเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบน
อ๋อเฮ้ย
ไอ้บ้า
กูจะขึ้นยังไง
เอ้า มึงก็ไปหย่อนเชือกอะไรให้กูเนาะ เราต้องพังครับ ยอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเฮียใครยิงกู
ทำไมลูกศรมันชี้หาซานตาคลอส
มันชี้หาฮอ
มาช่วยซานตาคลอส ไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงดูมันชี้หาคอ
อ๋อ เราต้องเอาซานตาคลอสขึ้นฮอครับ ไอ้เหี้ยคอส มึงขึ้นฮอเร็วไอ้เหี้ย
เฮียขอด ไปมีมาคุย
เฮ้ย ขึ้นไป กูไม่เอาก็ได้
มึงก็ไปกินเหล้าอยู่ดิ
บอกเอาไป
ไปมึงเดินไป
มึงไปเถอะ
มึงขี้ยาบอกมึงฮะ
โอ้ แม่งมาเป็นกองทัพอะไรไอ้เหี้ย
มึงขี้เหล้าบอกฮะ
เอาไอ้เหี้ย มึงก็ไปยืนไอ้สัตว์
ไปมีมาคำ เออ ยืนชักเมาอยู่เอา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 มึงเป็นบ้าเหรอ
เอาเอาล้มอีก โอ้โห แม่ง <laughs> ลุกขึ้นบักควยเอ้ย โอ้ย ตายตายตาย
ใครใครนอนตายเป็นเพื่อนซานตาคลอสอยู่นั่น ไปดิ
กูเอง
โอ้ย ตำรวจพ่อมตาย
อัดวางกล่องเลือดดิชี้ลงพื้นแล้วกดอังอ่ะ
โอเค วางแล้ว
มันจะได้กล่องเลือด
โอเค
กด F กด F ค้างมันก็จะรักษา
เอาหำรักษาหำ
ไอเดี๋ยวกูวางกระสุนให้
มึงมาอ้วกอะไรแถวนี้แล้วมึง
โอ้ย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 ใจเย็น
แล้วมึงเด็กเหล้าหาพ่อง
กูไม่ sniper
เออ มันปีนขึ้นไปแล้วเว้ย ดึงดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้วเว้ยซานตาคลอสไปแล้วเว้ยไอ้เหี้ยภารกิจจบ
มึงปีนขึ้นไปกูก็ get แต่มึงแล้วกูล่ะ
ทุย เอาใครมาวางเสื้อเกราะวะเนี่ย เอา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 ห่านี่ มึง
อันนี้มันเป็นกระสุนครับ
เฮ้ย เอาเอาเอา อะไรวะเนี่ย
แล้วไปไหนต่อครับเนี่ย
กูงงมากเลยกูช่วยซานตาคลอสตาย
ซานตาคลอสไปแล้วเหรอ
เออไปแล้ว ตอนนี้กูโคตรงงเลยฮะ ไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรต่อฮะ ตอนนี้ได้แต่ภาวนา ขอให้ซานตาคลอสไปสู่สุคติที่ดี นั่นไงบอกแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่อะไรวะ
ได้เวลา
เพื่ออะไรวะเนี่ย
หลีกทางให้พวกเขาทุย
เดี๋ยวเราสนุกแล้วสิ
ในเวลาสนุกแล้วสิในเวลาสนุกแล้วสิ เย้กูไปแล้วอ้าวที่ไหนเนี่ย เอ้า และจุดที่มันบอกให้ไปหายไปไหนวะ กูสาดโดดลงมาเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย
ไอจุดที่มันไปมันให้ไปจุดไฟครับผมจุดให้เรียบร้อยแล้ว
เอา บักห่าน เดี๋ยวโหนกลับแป๊บ <laughs> อุ้ยเฟียวโหนกลับ มาแล้วเว้ยโอ้ โหกูลอยได้ มันยืนแซ่บักอะไรอยู่นี่ครับ
อะไรมันบอกสักอย่างเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเลือดแป๊บ คุณ KjokerK ครับ เลือดมึงจะหมดแล้วครับ
ครับ ครับเดี๋ยวกูเอาเลือดครับของมึงวางได้สองกระป๋องครับมึงวางอีกก็ได้
ครับครับ
มาแล้วเว้ยฮอใช่ฮอเราไหมวะนั่น
ฮอกูนี่แหละ เฮ้ยฮอฮอใครวะ เอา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  ศพมึงมาตายอะไรแบบนี้ ไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเราเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นกล่อง
ทำไมเราเห็นว่า เราสแกนได้หรือเปล่า
เฮ้ยมันมีกล่องอะไร drop มาไม่รู้อ่ะ
ไหนวะ เฮ้ยไอ้บัก
แล้วกูจะข้าม
ไอ้คนเหล็กเนี่ย แม่งมันมีเกาะเว้ยโอ้ยเฮ้ยมันให้ไปเอาหีบสมบัติหรือกล่อง
เอากล่องครับตามมาตามมาเว้ย
ไปแล้วอ๋อไปยืนไปยืน เอากล่องมาให้เฮลิคอปเตอร์แล้วมายืนอยู่ตรงนี้รวมกันแล้วภารกิจจะสำเร็จครับ โอเคนะ
โอ้ get get
โอ้ย
เดี๋ยวกูเอากล่องครับโอ้ย แม่ง sniper ไอ้เหี้ยยายายิงกู
สรุปคือเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะไอ้เหี้ยซานต้าคลอสตัวเดียวนะ
โอ้โหแม่งไอ้เหี้ยคุณมาช่วยกูด้วยไอ้สัตว์
มึงอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้โหมึงไปโหนอะไรอยู่นั่นโอ้ยเหี้ยกูตก เฮ้ยหีบหีบ
กูได้กัญชาครับ
เอาเหรอ เชดกัญชา
มาช่วยกันเปิดหีบเร็ว
เดี๋ยวกำลังไปโอ้ย กูตายช่วยกูด้วย เฮ้ยกูตาย
โอ้โหสัตว์ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวจริง
เฮ้ย
ขนาด normal เนี่ย
กูตาย ไอ้เหี้ยกูอยู่หลังต้นไม้
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปช่วย
หลังต้นไม้ที่มีเอ่อโหนสลิงฮะ
รอก่อนรอก่อน ไอ้ไอ้นั่นไปช่วยแล้วครับ
โอเคไหนวะ ไหนกูไม่เห็นคนที่จะมาช่วยกูเลย
ไอ้เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วย
โหเหี้ย เลือดกูหมดเลยกูเป็นวินมากตอนนี้ กูต้องรีบไปเอาเลือดเลือด
อุ้ยเกือบตาย
เลือด โอ้
เอาของไปวางก่อนกู
เลือด เอาของไปวางแล้วไปรวมกันอยู่นั่นครับ เจอกันตรงนั้นนะฮะ
ไอ้เหี้ย
โอเคนะครับ
ไปเลยเว้ย
เอาใครตายวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาบักฮานี่ เออ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฮอหายฮอหนีกู เอาเอาเอา
เอาบักควยฮอ
เอาบักไวฮอ
กล่องเดี๋ยวกูไปเปิดแป๊บ
เฮ้ย เฮ้ย กูเปิดกล่องว่ะ เฮ้ย โอ้ ได้เพชรเว้ย ซานต้าใจดีมาก
ไอ้กัญชา
เฮ้ย น้องเป็ด น้องเป็ดน้อย เอาเอาบ่ได้ <laughs> ไม่มีราคา
เดี๋ยวเอาของมากองด้วยกันตรงกลางนะครับ
อ๋อครับ ไม่มี ไม่มีกล่องเอ้ย สิงโตน้อย เอา <laughs> เฮ้ย นั่นไง เขาบอกให้ไป โหนสลิงหรือเปล่าครับฮะ กูไปละ
เดี๋ยวอ๋อเอาไปเราต้องไปจุดไฟครับเพื่อจะชี้ตำแหน่งให้เฮลิคอปเตอร์รู้ว่าเราอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะจุดไฟขึ้นฟ้า
ตรงนี้ตำรวจมันยึดหมดเลยครับ ช่วยกันยิงเลยครับ
โอ้โหไอสัตว์
เออ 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 เอา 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 เอาบ่อสนับ สนับมือ เอาบ่อ เอา เป็นวิน
กูต่อยกับตำรวจนี่ละอะ
วินวิน
ต่อยกับตำรวจแม่ง
เป็นวินแล้วกันตอนนี้
มากูต่อยแล้วกูต่อยเลยไอ้เหี้ยกูต่อยเลยกระสุนหมดกูต่อยอีกก่อน
เอาเอา เอา โอ้ ไม่ไหวจริงๆฮะ
กูนี่ต่อยตำรวจเลย
กูนอนตายอยู่เนี่ย เออ
เฮ้ยกำลังช่วยเลือดกูจะหมด
กูไปละ
โอเค
ทำไมคนมันเยอะจังวะ
ไอ้ตำรวจมันขโมยของเราไอ้สัตว์ โอ้ยช่วยด้วยเออ
ขโมยของไงวะ เฮ้ย ทำไมหน้ากูแดงวะ มึงไปตายเหี้ยอะไรอยู่นั่น
มึงเขินใช่ไหมล่ะหน้ามึงถึงแดง
ช่วยนะฮะ
ไอ้เหี้ยตำรวจแม่งหันตูดมึงไอ้เหี้ยจังไร
หันตูด หันตูดก็ใส่เลยสิครับ อ้าว ผมมาช่วยอะไรครับ
เอ้ยผมเป็นผู้ชาย
โอเคฮะ โอ้ยอะไรกันนักกันหนาหน้ากูแดงไปหมดแล้วกูเขินไปทั้งตัวแล้วไอ้ซ่า
โอ้โหยังไม่ตายเว้ยกูคืออมตะ เลือดอาบใช่ไหมครับ
ครับ ประมาณ
เดี๋ยวไปเอากล่องก่อนครับ
ทำนองนั้นครับ อะไรสั่นๆที่ไข่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณใช้ไข่สั่นนะครับ
ทุย เอา มันกำลังเปิดอะไรวะ
โอเคเว้ย เดี๋ยวฮอมาอีกแล้ว
มันกำลังเปิดอะไรวะ
ตำรวจมาขโมยของเราไปอ่ะ
ไหนอ่ะ เอานี่ไงหีบสมบัติก็ไม่เปิด โอ้ โอ้ยจะตัด <laughs> มึงไปดูนี่มึงมาดู
ไอ้
มาดูนี่เร็วเร็วเร็ว ลงมา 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 มีของดีจะให้ดูนะฮะ
อะไร
ตุ๊กตาโคตรน่ารักเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาดู เนี่ย โคตรน่ารัก
<laughs>
มีหนวดด้วย
โอ้ยอ้าวตายเลยไอ้เห
เอากูก็ตาย
ี้ย
เดี๋ยวผมล้างแค้นให้ เดี๋ยวผมไปช่วยรออยู่นั่นแหละ
เออช่วยกูดิ
ไม่มีใครไปช่วยคนหรอก นอกจากผม เอาไอ้เหี้ย แม่งช่วยตัดหน้ากู
โอ้โห
กูไปละ เอาไปยืนโชว์ตูดอะไรอยู่นี่ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปวางครับ เดี๋ยวผมเอาของไปวางให้
อือหือ เป็นไข้ฮะขอโทษที
โอ้ย อุ้ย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 
เอาของเอาของของมาจากไหนวะ ไปแล้วไปแล้ว ไปมึงไปตายซะมึงไป นำเลยครับ
กูเอาของไปให้แล้ว
โอ้โหไม้อันนี้มันมันโคตรเสียงโอ้ยตกไม้
โอ้ยเออ โดนสไนสอย
เอาตาย เอาตกไม้บักห่าโอ้ เดี๋ยวหาทาง
ช่วยด้วยจอน
เดี๋ยวกูไปช่วยเอง
เร็วเร็วเร็ว
โอเคมึงมานี่มึงอย่ากูจะช่วย เออเห็นเพราะ ความดีของกู เอาเฮีย กูจะตายแล้ว
เขาช่วยครับ ไม่ใช่มึงช่วย
เออ เลือดจะหมดแล้ว
เออ
<laughs> เลือดจะหมดแล้ว
เออ
เอาไปไหนนำทางสิ
โอ้ยตายตายิ
ส
ไอ้เหี้ยกลัวไม่รอดแน่ๆเลย
นำทาง โอ้โอ้โอ้เปิดกล่องเปิดกล่อง
ไปเว้ยไปเว้ย
โอ้ยไอ้ตุ๊กตาดอกนี่อีก ใครเป็นคนผลิตว่าตุ๊กตาหนวด เออตายไอ้เหี้ย sniper ช่วยด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยเออโอเค
โอ้ย
จอห์น
มันยังไม่จบง่ายๆครับด่านนี้เหี้ยแม่งนานชิบหาย
จอห์นวิก จอห์นวิกนายเป็นคนดีมากนายช่วยฉัน sniper โอ้ยใครมาเอาถุงยางไว้ในหีบสมบัติ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่คนละเรื่องแล้วคุณ
ฮือฮือ สิตายเออ โอ้ย
โอ้ยเหี้ยโคตรเกลียดด่านนี้เลยกูจะไม่เล่นอีกแล้ว
แล้วมึงพากูมาเล่นทำไม กี่นาทีแล้วเนี่ยฮะ
กูไม่รู้
โอ้สิบห้านาทีแล้ว
สิบห้านาทีเอง
ตายตายคอมกู
เกือบจะยี่สิบแล้วเนี่ย
นั่นเจอถุงยางอีกแล้ว นี่รังเกียจรังเกียจ ไปเลยเอ้าใครไปโยนของเพ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพ่นพ่านอย่างนั้น
หัวล็อก
ใครไปโยนของเพ่นพ่านอย่างนั้นวะคือจังไรเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยใครเอาเลื่อนหมดยังนะ ว่าจะไปเอายาด้วยโอ้ยยังไม่หมดไปเอาแล้ว
เลือดแม่งยังไม่หมดเร็วๆรีบมาเดี๋ยวหมดก่อน เฮ้ยนั่นไงฮอ
เอาไปวางเลยครับ โอเคเลือดเต็มแล้วเอาเลือดหมดเลือดหมดโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ฮอทีมเรานี่หว่า ไอ
my god โอ้ my god โอ้จะตายแล้วค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ โอ้
โอ้ย
โอ้
กูช่วยตัวเองยังไม่ได้
ช่วยตัวเอง เฮ้ยฮอมาแล้ว
เมื่อ
เย้
เมื่อ ไปเว้ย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 
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
เฮ้ยคนทุกคนมายืนรวมกันเร็ว
เร็วก่อนที่ฮอดอกดอก
มายืนเร็ว
เฮ้ยกูเอาของไปไว้แล้วเร็วๆใครจะ
เร็วเร็ว
เอา ผ่านยืด
เย็ด เจ็ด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 จ้าฮ่าฮ่า
เย็ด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 
โย โยโยโยผ่านแล้วเว้ย กว่าจะผ่านนี่สัตว์
ต่อไหมครับต่อไหมครับ
เหงื่อแตกท่วมตัวแล้วเนี่ย
เหงื่อหรือว่า
เฮ้ย
โอ้ตั้งนานได้สองหมื่นสี่
กูได้แค่เอ่อ
เท่าไหร่
เท่าไหร่วะ
เออ
เออ สองหมื่นสี่
เอาเลือกไพ่เลือกการ์ด
เลือกการ์ดครับ กูเอาใบกลางแล้วกัน
กูเอาใบซ้าย เปิดสิสัตว์
กูได้หน้ากากครับ หน้ากากอะไร
กูได้ปืนครับ
หน้ากากเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหปืน
โอเคครับ ก่อนจากกัน จะกล่าวอะไรก็กล่าวเลยครับพี่
อ่านะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ จะจากไปแล้วนะฮะ
เสียใจเรื่องอะไรวะ คนดูเขาอยากจะจากมึงแย่แล้วนี่
หรอ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
อ่านะฮะคลิปนี้ อ่าคลิปนี้ก็จบลงไปดีนะฮะขอขอบคุณ
ดีตรงไหนวะ ได้แค่สองหมื่นสี่
<laughs> เอาใหม่ไปเลย
โคตรจะไม่คุ้มเลย พอเถอะ สงสารกูบ้าง
อ่านะฮะก็ขอบคุณคุณเคแล้วก็เค IxoxI นะที่มาร่วมเล่น ร่วมปล้น
ครับ
กากากอะไรประมาณนี้นะฮะ
มันยังเรียกว่าปล้นอยู่เลยเนี่ย
ปล้นหรือว่าช่วยซานตาคลอสนะเนี่ย เรามาช่วยซานตาคลอสแล้วมันมาจับเราทำไมวะ
กูว่าอยู่
ฮะ อ๋อ
ก็เราเป็นโจรไง ไอ้ซันตาคลอสอาจจะทำชั่วไง
โอเคนะฮะก็ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะฮะอย่าลืมไป ติดตามเพจเอ้ยไม่ใช่ <laughs> channel ของ KjokerK IxoxI ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตาม ผมด้วยนะฮะโอเคนะฮะ เจอกันครับ
บ๊ายบาย